เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ สี่หนึ่งหนึ่ง poll ของเราจะไปสอบถามคน หนึ่งร้อย คนว่าพวกเขาเนี่ยหลังจากที่ได้ดูรายการ The Mask Singer เมื่อคืนแล้ว พวกเขาเชียร์ใครระหว่างหน้ากากทุเรียนกับหน้ากากอีกาดำตามไปเลยครับ พี่พี่พี่ครับ พี่ดู The Mask Singer ป่ะพี่
ดูครับ
พี่เชียร์ใครครับระหว่างหน้ากากทุเรียนกับหน้ากากอีกาดำ
หน้ากากทุเรียนเลยครับ
ทำไมครับ
ผมเป็นแฟนทุเรียนครับตั้งแต่ดูฟังเพลงแรกเลยครับ
พี่ครับพี่เคยดูรายการ The Mask Singer ป่ะครับ
ดูครับ
ตอนนี้รอบชิงพี่เหลือหน้ากากทุเรียนกับหน้ากากอีกาดำพี่เชียร์ใครครับ
หน้ากากอีกาดำครับ
ทำไมพี่
เขาร้องได้หลายเสียง
อ๋อ
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนแค่นี้พอ
สุดยอดระหว่างหน้ากากทุเรียนกับหน้ากากอีกาดำในรอบชิงพี่เชียร์ใครครับ
อ่าเป็นทุเรียนดีกว่า
ทำไมถึงเชียร์หน้ากากทุเรียนครับ
ชอบกินหมอนทองครับ
อาชนีก้านยาวไม่ชอบเหรอ
ก็พอได้ครับ
พอได้นะ
แต่ช่วง
อ่ะแล้วคิดว่าหน้ากากทุเรียนเป็นใครครับ
พี่ทอมนะครับลุงเจนี่นะ
ตอนนี้เชียร์หน้ากากอีกาดำค่ะ คือชอบชอบในเสียงเพลงชอบที่เขาเป็นแบบ ลุคที่ทำให้ดูแล้วตื่นเต้นชอบมากตอนที่เขาร้องเพลงซอมบี้ น่าจะเป็นเอ๊ะจิรากรค่ะ
ร้องเพลงซอมบี้ฟังกันได้ไหมพี่
ยังไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าค่ะ
ใครครับ
หน้ากากทุเรียนค่ะ
ทำไมครับ
ก็ชอบพี่ทอม น่าจะเป็นพี่ทอม
อ๋อ
หน้ากากอีกาดำครับแน่นอนครับ
ทำไม
ชอบเสียงร้องครับ
อ๋อ
เชียร์ทุเรียนค่ะ
ทำไมถึงเชียร์ทุเรียนครับ
ชอบค่ะร้องเพลงเพราะค่ะ
ทุเรียนแน่นอนครับ
ทำไมครับ
เชื่อมั่นครับเพราะเสียงเขาเพราะมากที่สุดเลยครับเยี่ยมจริงๆครับทุเรียนครับ
เชียร์ทุเรียนค่ะ
ทำไมครับ
เสียงเขาเพราะดี
เชียร์อีกาดำครับ
ทำไมพี่
ก็ดูแล้วร้องเพราะดีครับ
หน้ากากทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนค่ะ
อีกาดำ
ทุเรียนค่ะ
เชียร์ทุเรียน
อีกาค่ะ
เชียร์ทุเรียนมากกว่า
เชียร์หน้ากากอีกาดำครับ
ครับผมชอบชอบทุเรียน
ทุเรียน
หน้ากากทุเรียนค่ะ
อ่าทุเรียนแล้วกันครับ
ทุเรียนค่ะ
สรุปผลโหวตจาก สี่หนึ่งหนึ่ง poll ครับ คน เจ็ดสิบห้า คนนั้นคิดว่าหน้ากากทุเรียนจะเป็นผู้ชนะ และอีก ยี่สิบห้า คนครับคิดว่าหน้ากากอีกาดำจะเป็นผู้ชนะ แต่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง อย่าลืมติดตามผลการแข่งขันได้ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้